นี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับแม่หนูกัน
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ไม่ได้มาหาคุณแม่นานแล้ว เลขไพรกระซิบ3ตัวตรงๆแตกมาแล้วหลายงวด
แตกมาแล้วหลายงวดเลย
ครับ
ช่วงหลังๆมาพายบ่ค่อยมากระซิบแล้ว
ครับ ถือว่าเป็นบุญผ้าวาสนาส่งของผมตัวนี่แลนจากสุรินทร์กับบ่เสียเที่ยวได้แม่
ได้มาพ่อ
ได้มาพอคุณแม่หนูกัน
เอาแม่
เป็นเลขไพ่กระซิบเนาะแม่เนาะ
แม่เราสิบอกคอยจักหน่อยเด้อ FC
เพิ่น
ไปกระซิบนะ
พายกระซิบคือเก่าบ่
กระซิบคือเก่า
เพิ่นมาเข้าฝันกระซิบเราบอกแล้วบ่
บอกแล้ว
บอกแล้วบ่แม่เพิ่นมากระซิบเราบ่
บอกแล้ว
บอกแล้ว เพิ่นมาเพิ่นเป็นจังใดมาเป็นฝ้ายแบบจังใดแม่เป็น
บ่เห็นโตอ่ะ
บ่เห็นโต
ได้ยินแต่เสียง
นี่แต่เสียงนี่แม่
เสียงบ่เห็นโต
เพิ่นมากระซิบใส่หูเลยบ่แม่
กระซิบได้หัวเลย
แต่ก่อนนี่บ้านแม่บ่ได้อยู่นี่เด้
ว่า
แม่นี่สิอยู่ในหมู่บ้านพุ่น
อ๋อ
อันนี้บ้านหลังนี้นี่แม่เพิ่งจะย้ายออกมานี่มาอยู่ทุ่งนาจักหน่อยนึง
อืม
ตั้งแต่มาอยู่นี่นี่พายมากระซิบบอกนี่ถือมาหลายงวด แล้วก็บ้านเลขที่นี่30งวดนั้นออก30นี่
อ๋อ
ออก03หรือ30นี่งวดนั้นก็เลยได้มาตามแม่อยู่เรื่อยๆมื้อนี้ก็มาอีกเนาะ
เพิ่นมากระซิบแล้ว
พายมากระซิบแล้ว
เออ
จำได้บ่ล่ะแม่
ได้เยอะ
อ๋อจำได้อยู่
ตัวใดเอาตัวเลยล่ะเนาะแม่เนาะเพราะว่าแม่เพิ่นบอกบ่น้อยเนาะ
ก็น้อย
โตใดล่ะแม่
จำได้บ่
กระซิบว่าจังไดครับ
แม่พายกระซิบงวดเนี้ยแม่ได้ตัวไหนครับ
ไอ้
แม่ได้จดได้บ่ครับ
277จ้ะ
277
277
อีกเทื่อนึงนะแม่ตัวใดก่อ
277
277
พายกระซิบแม่แล้ว
เพิ่นมากระซิบจากตัวแม่
ตัวเดียวล่ะ
ตัวเดียว
เป็นให้ตัวเดียว ให้277จำนั่น
277เด้อพี่น้องเอ้ย
แม่นออกไปแล้วบ่แม่
พายกระซิบ277
เพิ่นบอกว่ากระซิบเท่าไรออกเท่านั้นก็ถือว่าโอ้ยบุญหมู่เฮาคักเนาะมื้อนี้มาทุกเที่ยวบ่เห็นกระซิบจักเทื่อมาเที่ยวนี้เลยกระซิบแล้ว
277พี่น้อง
277เนาะแม่เนาะแม่บอกไผไปแล้วบ่นี่หรือบอกแต่หมู่ผม
ยังบ่ทันบอก
ยังบ่ทันบอกไผจักคนเลย บอกแต่หมู่ผมมาเนาะหมู่ผมมาก็เลยบอกเนาะ
แม่เราว่าสิไปหาลอตเตอรี่ไว้
แม่ได้ลอตเตอรี่จักใบล่ะครับ
บ่ทันได้ดอกเอาแล้วไปหา
สิไปหาเอาอยู่ ตัวใดตัวใดเพิ่นมาทีหลังเพิ่นบ่ได้ยินแม่ตะโกนดังๆให้ฟังแหน่หูเพิ่นบ่ดี
277
277
277
สองตัวได้แม่เพิ่นบ่บอกแม่บอก
นะ
สองตัวเพิ่นบอกบ่
สองตัว
เพิ่นบอกสองตัวแน่บ่แม่บ่บอก เพิ่นว่าให้ตัดเล่นเอาเอง
จ้า
สองตัวแม่มักตัวใด
เจ็ดก็ว่าจะซื้อ77
ฮะ
ว่าจะซื้อ 77
ไปซื้อ 77อยู่
77
อ๋อ 77บ่หลายตัว
77ตัวเดียวเลยบ่แม่
277 27กับ77ที่นี่เนาะแม่เนาะ
เออ
77
277 2777ตัดให้เพิ่นแน่เด้อตัดให้คุณแม่แน่เด้อ
แม่ลุกขึ้นเขียนไว้ตั้งแต่ตีใดที่เพิ่นมากระซิบบอกนะแม่เพิ่นส่วนมากเพิ่นจะมากระซิบบอกช่วงไหนครับ
ก่อนแจ้ง
ก่อนที่แจ้ง
งวดที่แล้วคุณแม่ถูกบ่คะ
ที่ซื้อว่าถือว่าซื้อไปซื้อมาซื้อ89บ่ได้ซื้อ87
อ๋องวดที่แล้วมันเขาบ่ได้กระซิบบ่แม่ให้จังไดเขากระซิบบ่
อยู่มันบ่ออกบ่ได้
กระซิบอยู่
บ่ใครได้ยิน มันบ่ชัดคือรอบนี้
บ่จัดจังว่า
ครับ มันบ่ชัดคือรอบนี้เพิ่นว่า รอบนี้ก็ใช้กระชิบชับแห้งกระชิบกระชิบ <laughs> กระชิบชับแห้ง
กระซิบเอาแม่เราเว้าบ่ได้
เว้าแม่เราเว้าหน่อยเราเว้าหน่อย
เราก็ตอบแต่คำถามเรื่องเล่าบางเทื่อก็
หูก็บ่ใครลี่
ก็บ่เป็นหยังว่าแต่เราได้ตัวเลขเราจำได้อยู่
ว่าจะได้ตัวเลขเนาะ
ปกติถ้ามานี่ถ้าบ่ฝันเราก็ว่าบ่ฝัน
อืม
ถ้าพายบ่กระซิบเราก็ว่าบ่กระซิบเด้
เออ
ก็บ่ได้คลิปบ่ได้ตัวเลขไปฝาก FC
ครับ
แต่ว่ามามื้อนี้ถือว่าเฮาโชคดีเด้
ถือว่าโชคดีแม่ก่อนสิอันนั้นก่อนสิเอาอันนั้นไปเพิ่นกระซิบว่าจังไดก่อแม่
แม่
เลขแม่เพิ่นกระซิบว่าจังได
277
277
277
อ่ะเราเว้าได้
นี่แม่นตัวนี้บ่แม่
อ่ะแม่ตัวนี้บ่แม่
ที่ผู้ใหญ่เพิ่นเขียนให้นี่แม่นบ่นี่ตัวนี้
แม่นบ่ตรวจเบิ่งแม่
ตรวจเบิ่งมันแม่นบ่นี่
ซ้ำนี้เลขเรา
แม่นอยู่มักตัวใดแห้งที่สุดเนาะแม่เนาะ
มักเบิด
มักทั้งเบิดเลย
มันบ่หลาย
เอาโซ่มาให้เพิ่นเบิ่งในหันมาให้เพิ่นทั้งเบิ่งจังซี่นะแม่
เออ
นี่แม่
ถือไว้ระดับอกนะแม่
ตัวเดียวเนาะเลขเนาะ
โอ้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 ไพ่กระชิบไพ่กระชิบ
คันเรามีเราก็สิไปกระซิบเราก็สิให้ซ้ำนี่แหละทุกงวด
โอ้
ถ้างวดใดบ่มีก็บ่ได้เด้
ว่า
บ่ได้ทายลางเทื่อก็มา
ไว้มาทางนี้
ตามเราอยู่แต่ว่า ถ้าบ่มีเราก็ว่าบ่มี
ครับ
นี่แหละครับ
อ่ะพี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์
นี่ก็บ่ได้เอาแม่ค่อยหมุนทางพี่นะแม่
อ่ะมันหลายกล้องครับมื้อนี้มากันหลาย
โอ้ นะฮะโอเคแม่
บ่หลายตัวครับจำเอาก็ได้
ไพ่กระซิบแล้วไพ่กระซิบแล้ว
ตัดออกมาก็
แม่ซื้อแม่หยังเกาะผมหลง
แม่หนูกัน
แม่หนู
แม่หนูกัน แม่หนูกัน
แม่หนูกัน
ครับ
พายกระซิบ
ตั้งแต่เราย้ายมาอยู่บ้านทงนี่
บ่
พายสิมา
มากระซิบตลอด
กระซิบ อยู่เรื่อย
อืม
แล้วก็จะมีโชคอยู่เรื่อย
277
ครับ
77แล้วก็ 27นะครับ
แสดงว่า ภูมิเจ้าที่บ้านใหม่ที่มาอยู่นี่
ดีเนาะ
เป็นภูมิเจ้าที่ดี
แม่หนูกันเอาลงอีกหน่อยๆหนึ่งครับ เออ
เอา
อา
เอาหันไปเพิ่นได้แม่
แม่หันมากลางบัดนี้มาทางนี้ท่านได้มา เอาพี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับ แม่หนูกันงวดประจำวันที่1 มิถุนายน 2568 นะครับตัวเลขแค่นี้277ตัดมาก็เป็น77กับ27ไปบนรางเด้อพี่น้องอ่ะ
อ่ะ
ได้แล้วชัดเจนแล้ว
ขอบคุณครับแม่
อ่า
แม่พอแล้ว
อ่ะขอบคุณครับ
ตัวเลขเซาโชว์แล้วครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ตัวเลขน้ำแม่มาเนี่ย
โชคดีเด้อลูกหลานเอ้ย
เพิ่นน่ะ
ให้พรแหน่แม่แม่แม่
อ้าว
ขอพร
ครับ
สาธุให้โชคให้หมานเด้อให้ลาภให้รวย
จากแม่แน่บัดนี้
อืม
ให้ได้เงินล้านเงิน แสนเด้อซั่นล่ะสาธุ
ครับสาธุ
สาธุ
สาธุจ้ะ
สาธุ
สาธ
สาธุ
แม่บอกว่าให้ร่ำให้รวยให้ได้เงินล้านเงินแสนแม่อายุมั่นขวัญยืนเด้อแม่เด้ออ
ุ
อืม
ยู่นำลูกนำหลานเป็นร้อยๆปีร้อยๆปีเด้อ
ให้อยู่โดน
แม่เท่าไหร่ก็ตอนนี้8
อายุแม่เท่าใดฮะ
80 แล้ว
8
81 82นี่ล่ะ
81 82
81ย่าง 82 อ้าว
ครับอ่ะขอบคุณแม่หลาย
ครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ
สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้ะ
คลิปนี้ก็ มาตามให้เนาะแม่หนูกันก็ได้มาตามหลายงวดแล้วนะครับ
นะครับผมสำหรับแนวทางของแม่หนูกันเด้อเป็นพายกระซิบนะครับ
ด้านหน้า
อ่ะคลิปนี้ก็ คุณแม่หนูกันพรายกระซิบเนาะค่ะเพิ่นก็บอกตัวเลขไปแล้วเด้อค่ะผู้ใดชอบจัดเนาะค่ะเนาะมักก็ตามเนาะค่ะชอบก็จัดเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทาง ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะค่ะนะเป็นความฝันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะอ่ะแล้วคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ